สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปิยบุตร งง รณรงค์เลือกตั้งท้องถิ่น เป็นภัยความมั่นคงได้อย่างไร ย้อนตำรวจจะเป็นเครื่องมือแบบนี้เหรอครับ วอนผู้มีอำนาจอย่ากลัวตนเกินไป สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า โพสต์เฟซบุ๊กหลังมีกำหนดเดินทางรณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่น ที่บ้านม่วงหอม ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยเป็นกิจกรรมที่นายปิยบุตรลงพื้นที่หลายจังหวัดรณรงค์เพื่อเชิญชวนคนมาเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติม หมวด 14 การปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่แล้ว แต่กลับมีตำรวจมานั่งรายงาน ถึงขนาดไปกดดันคนในพื้นที่ไม่ให้มาฟังด้วย นายปิยบุตรเผยว่าเอกสารดังกล่าวลงนามโดยพันตำรวจเอกประมุขปิ่นปลื้มจิต ผู้กำกับการสภ.แก่งโสภาที่ให้เฝ้าระวัง หากพบการกระทำผิดกฎหมายจะรายงานตามสายการบังคับบัญชา ซึ่งการเฝ้าระวังตนนั้นทำราวกับว่าอาชญากรเป็นบุคคลอันตราย เสี่ยงที่จะก่ออาชญากรรม ประเทศนี้การใช้เสรีภาพการแสดงออกรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญเรื่องการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจจัดทำบริการสาธารณะในพื้นที่ได้ทั้งหมด มีงบประมาณมากพอที่จะมีความเป็นอิสระในการจัดการ และให้พลเมืองมีส่วนร่วมนั้นจะกลายเป็นภัยความมั่นคงได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจกินเงินเดือนภาษีประชาชน ควรไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชน ไม่ใช่ใช้เวลาและทรัพยากรของราชการมาติดตามผม ซึ่งไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย การไปกดดัน ติดตาม ปฏิบัติการทางจิตวิทยากับพี่น้องทีมงานของผม ที่จัดงานนี้ขึ้นมา และประชาชนที่มาร่วมงานด้วย ตกลงแล้วประเทศนี้จะอยู่กันอย่างนี้เหรอครับ ตำรวจจะเป็นเครื่องมือแบบนี้หรือครับ ผู้มีอำนาจอย่ากลัวผมมากจนเกินไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ